ขั้นตอนต่อไป นี่พ่อแม่นเลี้ยงขี้ดินใส่แล้วเนี่ยปากทำ <laughs> พ่อแม่นจัดการเลี้ยงเลยว่าถือใจ นี่ก็เอาขี้ดินเก่าวันนี้ละเอาบรรยายไป
ของเก่านี่ตัว
บรรยายไปอย่าไปปิดหน้ากล้องจับผิดเออ
เกี่ยวข้าวมื้อนั้นก็บ่ได้เห็น ว่าเกี่ยวข้าวมาให้ก่อน ถ่ายวิดีโอมาให้
ถ่าย
แล้วเขาก็ไปเถอะค่ะ 50,000 แล้ว
เขามาตำยังมีใจเขาอีก
เสียงไหนคนไหนคนนี้
มันผู้ใหญ่เด้
ของรถใหญ่
มันจังได้ก็ได้เสียแล้วเจ้าของเป็นรถใหญ่ ว่าซ่อม
กดมาให้แล้ว ให้แล้วเดี๋ยว โอ้ย เบิกจำไว้วิธีเฮ็ด ถ้าน้ำบ่อยู่ไกลใครอยู่นะ
โอ้ย แต่กี้ก็ได้จ้าง 5,000 10 ตังค์
บ่ไกลดอกซ้ำนี่
อันนี้มันก็ยังว่ามันไถเต็ง ไถถิ่ม
พ่อแม่น
พ่อขวดมันเบิดว่ารอบปากเตาหั่น
นั่นของเก่าตัวนั้น
ขวดมาโลด มันได้หลายละ
มันจะติดหลายอยู่แล้ว มันไหม้ขึ้นสูงไปนี่งวดนี้ เอาหันจะลงไปหยัง
มันจังคัก
<laughs> บ่ได้ลงเด้อ ได้เฮ็ดจุเทื่อกัน ฮอดตีนบ่ถืกขี้ตม
มันบักจกเนาะ อันนี้พัวเนาะ มันบ่ถนัด
เอากระเท้าบักจกซะก่อนตัว อะไรยายสูบซะมันก็มาสิพอละทีนี่
เอาจกมา อันนี้คนบ่ถนัด
ก็บักจกยังว่าอย่าฟ้าวเฮ็ด ยังว่าเอาน้ำใส่แล้วก็มาไปจักหน่อยแล้วจังบักจกแล้วมาจังบักจกมาสาว สาวไปทางนั้น สาวมาทางนี้อยู่หั่น
น้ำมันสิหลายโพด เอาน้ำมาจ้ะ เอาน้ำมาให้
มันหลายกับขวดดินใต้กันมากจ้ะ
เออ สาวนำมื้อนี้แล้ว ขังมื้อนี้แล้ว
ก็เสียขึ้นเด่น ตั้งจุดพ่อว่ากัน เด่น ตัดกบเป็นนั่นว่าไม่จับหวานแม่นบ่
พวกม่อน
กระเดา
ผักหวานมาพร้อมนี่ล่ะ
มันก็อ่างกันขึ้นแหย่กันขึ้นอยู่หั่นล่ะ
ซุมอยู่หันตากแดดหย่อลงหย่อลงบ่ขึ้นบ่ขึ้น
ว้ายมันมีห่มเนาะ มันต้องอาศัยห่มกันตัวขึ้นน้ำพ่นกับพ่นพ่นก็เย็นพร้อม ในหันนี่ขุด บ่พอ30นาทีได้บักเขียวขุด ยืนยังโจยเซิงขุดเอาเลยนี่ ซ่อมปากให้มันแล้ว บ่ได้ลงไปยาก สาวเอาสาวเอาสาวเอาอยู่เทิงมีบานยังลงไปแต่งเอาโลด มันแกนแต่ รอบนอกหน่อยๆหนึง บ่พอ20เซนซ้ำ ทางในมันขุดโพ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 บาดนี้
โอ้มันเอาอยู่บ่
เอา ใส่กันไปอันแล้ว เอาบังน้ำไว้ซื้อ
กว่าบ่
หืม
คือสองอุ้มกว่าบ่ทั้งเก่า
บ่รู้
เอาบ่รู้จังได๋
บ่เจอ
อิหยังเข้าไป
ว่าแม่น้องแม่น
ใส่ละบาดนี้ บาดเห็นบาดบ่เห็นแท้
มาสิคือ
ย้อนแสง
จำตา คือนี่ละ
การท่าล้านเนาะ ยำ มันล่มแล้วมันน่าล่มปานนี่ เขาเย็นๆ บ่ให้เกี่ยว
บ่ทันกวาดจักเม็ดเล่นบ่เขา
คันลมตัดลมหัก
เออ แม่น้องแนนไหม
เอาบ่นั่นก็หักเด้ หักเป็นบางงาไหม เงาเดียวไหม นี่เป็นจังซั่น งัวลองบ่เนี่ย
เพิ่นพ่อเพิ่นอยากเอาคืนละ งัวควายละ
ไปเอาเด้อ งัว แต่ผมบ่เกี่ยวมื้อนี้ <laughs> บ่ใครมาเลยล่ะเพิ่นว่า มาได้ปลูกอ้อมที่บ่แม่นอยู่ ถ้าไปกวดขึ้นทางใต้ขึ้นมา มันแล้วบ่เป็นเด้ กวดหันลงมาเบิ่งดู มันเปียกมัน
ให้มันเปียกอย่ากวดลงมา เดี๋ยวขี้ดินไปใส่ ขี้ดินขึ้นไปใส่บัดนี้ บ่ต้องกวดบัดนี้
เดี๋ยวโพดบ่น่ะ
เอามาอีก บานเอาลบไปหั่น บานเอาลบมาพอแล้วนี่
ก่อนมาใส่ห้างเพิ่นบ่เท่าหั่น
มันไม่ใส่บ่ละเอียด ตามนี้ละ
แต้มบ่ได้
มันต้องเฮ็ดตัดดีๆ ไม้มันตัดมาเรียงกันขึ้น ใส่ก้อนน้อยๆ มันก้อนใหญ่เลยนี่ ใส่ก้อนเท่ากำปั้น เท่าปวดตีน เท่าฝ่ามือไปกัน นี่มันกลางวันจะยิงแล้วก้อนใหญ่จับเอาโลด ไปบ้านรถมาบ้านเอากันตอนแกนมันก็ ตีอิฐกับเพียงเดียวเนี่ยโว้ยสาวอยู่หัน เหนียวจริงแล้ว นี่ละ เฮ็ด พวกเตากับเฮ็ดแนวนี้ มาน้ำมาดินไว้เปียที่สุด มาแบบ
บ่ได้แก่บ่
เดี๋ยว ขี้ควาย ขุมหนึ่งขี้ควายประมาณจัก4 คุขี้ควายขี้งัว ตอนนี้แกบอีก นี่คุ้มซ้ำนั่น แกบอีกจักสอบ สอบปุ๋ยนี่ก็พอ กันบ่คันตัดเฟี้ยงกันย่ำเฟี้ยง ให้มันคานิ้วมือนี่คานิ้วมือนี่ เป็นตัวดึงตัวจองแกบนี่เป็นตัวมันตัวดึงด้วยกัน ไปกองขึ้นไปหันบัน เออไปทางนั้น กองขึ้นไป เจ้าง่าย ยกลวดขึ้นไปก่อนนะ
เอาเมื่อกว่าเป็น
พอแล้ว
ไปสาธิตไปสาธิต <laughs>
อ่า
โฟร์แมนไปสาธิต
โจกกันหน่อยเอ้ยเอาปัวนะ นั่นล่ะ
พอกันเลย
เอาปัวมันจะเรื่อง
มันเมียเอาของใหญ่ล่ะ
ยาวยาว เต็มเลย พูนเอาขึ้นไปพูนนี่เอาม้วนเดียวๆนี่นำ
ได้เลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขึ้นเลยตัว เดี๋ยวนี่
เออ
ขึ้นไปสูงไปก่อนพุ่นว่ะไปสูงมันจะไหลลงมาดอกมันน่ะ ไปขึ้นน้ำปังน้ำปังไปสูงไปก่อน อย่าไปมันขึ้นสูงมันติดนั่นเออมันอยู่ในวางกันเก่ามันน่ะก็ได้
อ่าฮะ
อ๋อม้วนนี่ขึ้นให้หมดก่อนจังกวดมาใหม่ เออ
ตัวกระสันเว้ย คือพวก
โอ้ยก็บ่ซื้อเอาปัวละปัวก็ยาวเสียเต็มตัว มันไม่ได้หลายกว่าบักจกจังน้อยซั่นตัว
ปวดแอวเสร็จแล้ว
อันเดียวแปะเออ ม้วนเป็นแกนก่อนม้วน มาตีนมัน
ปวดแล้วแล้ว
เจ้าไม่แห้ง
ปวดปวดแล้ว
บ่มีดวงยาวไปก่อนนี้ดอก มา 10 ปีแล้ว เอาแต่บักจกแค่นี้ก็ พอแล้วหนักแล้ว ตั้งแต่บักขี้เมาก็ยังเอาของเก่าบักโจกเนาะ <laughs> สองอัน มาใส่มันใส่ให้พร้อมมัน มันต้องบักโจกมันเอาต้อง ของ ไปซื้อมาใส่ใหญ่ๆคันบางแหน่มันรุ่นแหน่มันก็เอามาให้โลด น่ะติดแนวหลานจังติด อันนี้เป็นไม้มันต้องใส่ให้มันหนาแต่คนใหม่เออ กดมันก็ไปแต่งกับพ่อเราไปนี่ กดไปไว้บ้างขีดมันนี่บ้างขีดมันที่หนาๆเออ เดี๋ยวมันสิ ดึงมันดันไว้
เรื่องตีนเจ้านะ
มันนำกินนั่น
พ่อแม่นมาสาธิตบัดนี้รูปพ่อแม่นบ่
แล้วไปไหนแล้วอย่าไปพูดถึงหลายบัดนี้มัน ปัจเจมาตาป้อนก็จะเอาม้วนนี่ละน้ำหงน้ำแช่วันนี้เสีย
ขวดขึ้นมาซะละ
เบิ่งมันมือมัน
พ่อแม่นจะไปสาธิตบัดนี้พ่อแม่นจะไปสาธิตอย่าล้มก็แล้วกัน
ทีละมือรวด
<laughs>
เบิดข้าวแล้ว
อืม
นะอย่าไปดึงขึ้น
เมื่อแต่น้ำเมื่อแต่น้ำ
เอามือจุ่มน้ำ
เปียก
ส่วน
หดเอ็นหด
หัว หัว เออ อันนั้นเป็นห้อยมือไว้ เออ เดี๋ยวว่าเฮาลาป้อนนี่มันสิไปค้างอยู่หั่น เออ พอแล้ว พอแล้ว อันนี้ดีหลายมันเมินลงมาผิดเบิด ต้องให้มัน คือเขาเฮ็ดตั้งก้อนขีดนี่ละ ละ พอแล้ว มาแช่พี่บาดนี้ ถอกกินมานี่
มันบ่กวาดลงมาบ่
เอ้ย
นี่ละตีนนี่ละลงมา
เออ ก็เอาไปซั่นก็ได้
นี่ละ
ว่าเหรอ
เออ ล้างตัวน่ะน้ำ ก็ไปยังดอก ยามนั้นมาก็
ว่าจบขั้นตอน
จบแล้ว
แล้วหลักสูตร